สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์ของไบรท์วินในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนช่วงนี้ยิ่งเสพข่าวดราม่าของลูกแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราเครียดนะคะ ทั้งๆที่ลูกเราไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่เรื่องมันก็มาถึงลูกเราทุกที ถึงตอนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายแล้ว เพราะพี่อีทได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง พี่ชมเองก็เครียดและสงสารลูกเหมือนกันนะคะ จนไม่มีกระจิตกระใจจะทำคลิปเลยถึงได้หายไปปรับอารมณ์ตัวเองอยู่ถึงสองวัน เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาสลัดความเครียดออกจากหัวกันด้วยโมเมนต์ของน้องๆกันนะคะทุกคน ค่ะ การไปถ่ายแบบของแบรนด์เบอร์เบอรี่ในครั้งนี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ยังไม่หมดค่ะทุกคน คือเมื่อสองวันก่อนพี่อีทก็ได้อัพรูปอัพคลิปของน้องทั้งคู่ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือมีสองคลิปกับสามรูปค่ะทุกคน แล้วหนึ่งในสามรูปนั้นก็คือรูปนี้ค่ะทุกคนคือในรูปเจ้าคนน้องกำลังเล็งถ่ายรูปน้องคาเทียอยู่ค่ะ แล้วทุกคนดูมุมนี้สิคะ เจ้าคนพี่นั่งมองแฟนกำลังถ่ายรูปลูกสาวอยู่อย่างมีความสุขเลยล่ะค่ะทุกคน คือนั่งมองแล้วมียิ้มกรุ้มกริ่มด้วยอะทุกคน ตายตายตาย คือไม่ปล่อยให้น้องอยู่ห่างสายตาเลยนะพ่อ คือแสดงว่าเวลาที่น้องถ่ายรูปลูก หรือไม่ว่าเวลาน้องทำอะไรอยู่ คนพี่ก็คงจะนั่งมองอยู่แบบนี้ตลอดเลยสินะคะคือตอนแรกที่เห็นทางเพจชาลอตคาเทียเบลลี่โพสต์รูปน้องคาเทียลงที่ ไอ จี พี่ชมก็คิดอยู่ว่าเออ น้องวินคงจะเป็นคนถ่ายรูปนี้เองแหละ แต่ไม่คิดว่าตอนถ่ายจะมีคนนั่งอยู่ตรงมุมนี้น่ะสิคะทุกคน คือเจ้าคนพี่นั่งมองไปยิ้มไปอย่างมีความสุข แล้วในมือเจ้าคนพี่ก็ถือโทรศัพท์อยู่ด้วยนะคะ เอาแล้วแสดงว่าจะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปเจ้าคนน้องกับลูกสาวไว้เยอะแน่ๆงานนี้ แต่ถึงจะถ่ายไปเยอะแค่ไหนพวกเราก็คงไม่มีวาสนาได้เห็นกันอีกตามเคยแหละค่ะคุณขา พ่อก็คงจะเก็บไว้ในสต็อกเพื่อไว้ดูคนเดียวอีกตามเคย ไม่รู้ว่ารูปที่ถ่ายน้องไปมันล้น memory ไปหรือยัง เพราะถ่ายไปเยอะมาก คือเฉพาะที่เราเห็นก็มีหลายครั้งอยู่เหมือนกัน แล้วที่เราไม่เห็นอีกล่ะคะ คือมีทั้งตั้งใจถ่ายแบบให้น้องรู้ตัว และแอบถ่ายโดยที่น้องไม่รู้ตัวอีก โอ้ยพ่อวชิ พ่อคนคลั่งรักอันดับหนึ่ง เออไบร์ทครับไหนหนูบอกว่าหนูชอบมองน้องเขาเวลาที่น้องเขาพูดอะไร แล้วหนูมองเพราะตั้งใจฟังไง แต่นี่น้องเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ทำไมหนูถึงจ้องมองน้องขนาดนั้นล่ะครับ คลั่งรักแต่ปากแข็งนะเราเนี่ย ค่ะ เห็นรูปนี้แล้วยิ่งเหมือนพ่อแม่ลูกมาพักตากอากาศกันที่ชายทะเลเลยนะคะ แล้วก็ออกมาล่องเรือชมวิวกลางทะเลกันนะทุกคน คือมันมีมวลความสุขแผ่ออกมาจากรูปนี้มากๆค่ะทุกคน เพราะความสุขของพวกเขาก็คือการมีอีกคนอยู่ข้างๆในทุกๆที่จริงๆ ค่ะ เห็นแบบนี้แล้ว งั้นทุกครั้งที่น้องวินทำอะไรอยู่ หรือเล่นกับลูกๆอยู่ตรงไหนที่เรากาวกันว่าเจ้าคนพี่อาจจะนั่งมองหรือยืนมองน้องอยู่ตรงข้างๆแถวนั้น มันก็คือความจริงนะสิคะ คือสิ่งที่เราไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีจริงๆค่ะสำหรับคู่นี้ ค่ะ และเมื่อวานพี่อีทก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน
ไปปากซอยเท่าไหร่จ๊ะ
ไปปากซอยจ้า
เรียกพหนึ่ง วิววิวสังขารปะเนี่ย
ปากซอยเท่าไหร่ครับ
ไม่ไป
โอ้ยทุกคนในวันที่ไปถ่ายแบบเจ้าเด็กน้อยได้ขับเจ็ตสกีเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ ลงมาขับเจ็ตเล่นคนเดียวแบบนี้ เจ้าคนพี่ขี้หวงคนนั้นไปไหนซะล่ะ คือถ่ายงานอยู่ หรือว่าจริงๆเป็นห่วงน้องจนชะเง้ออยู่บนฝั่งหรือเปล่า หรือว่ายืนดูอยู่ริมฝั่งใกล้ๆแถวนั้นกันแน่นะ เพราะห่วงน้องขนาดนี้ไม่มีทางปล่อยน้องคลาดสายตาไปไกลแน่ๆ หรือว่ากำลังถือโทรศัพท์ถ่ายน้องอยู่อีกมุมหนึ่งก็ไม่รู้นะคะ เพราะคราวก่อนโน้นก็ลงทุนลุยน้ำไปถ่ายน้องใกล้ๆมาแล้ว คราวนี้ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะขนาดน้องขึ้นเรือไปกับลูก พี่ก็อยู่ไม่ห่างน้องเลย คือถ้าพี่อีทไม่ถ่ายมา เราก็คงไม่รู้หรอกค่ะ ว่าตรงมุมนั้นมีคนคลั่งรักนั่งอยู่หนึ่งอัตราจริงไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วคลิปนี้ฟังจากเสียงทีมงานแล้วไม่ใช่มีแค่พวกเรานะคะ ที่รักและเอ็นดูน้อง ทีมงานเองก็คงเอ็นดูน้องมากๆเหมือนกัน เพราะมีแต่คนแซวน้องหยอกน้อง ก็น้องน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ใครจะไม่หลงรักน้องจริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้ทั้งน้องไบรท์และน้องวินก็ได้มาอัพ ไอ จี เชิญชวนทุกคนให้มาดื่มโออิชิเพื่อส่งรหัสใต้ฝาไปลุ้นโชคทองคำแท่งด้วยค่ะ คือเจ้าคนพี่อัพคลิปก่อน พอคนพี่อัพได้ไม่นาน เจ้าคนน้องก็อัพตามมาทันที แบบนี้แสดงว่าวันนี้เขาอยู่ด้วยกันแน่ๆค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูสีเสื้อของพวกเขาสิคะ เหมือนกันเป๊ะ แถมเป็นสีเขียวสีโปรดของคนรู้ใจอีกต่างหาก ถึงแม้จะเป็นการเตรียมมาให้เหมือนกันเพื่อมาถ่ายคลิปของโออิชิก็เถอะ แต่สำหรับเรามันคือโมเมนต์เสื้อคู่จ้า ค่ะ ตอนเกือบสามทุ่มพี่อีทก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน
เอาตัวไหนกลับบ้าน
เอาสองตัวเลย
โอ้ยตายตายตายนี่มันคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนี่คะที่พี่อีทอัพลงคราวก่อนที่เจ้าคนพี่สอนลูกๆอะค่ะทุกคน คือสงสัยในโทรศัพท์ของพี่อีทคงมีแต่รูปแต่คลิปของเจ้าเด็กแฝดเต็มเครื่องแน่ๆเลยล่ะค่ะ คือปล่อยออกมาได้เรื่อยๆเลยนะคะพี่อีทค่ะพวกเราจะเฝ้ารอโมเมนต์ประทานพรจากพี่อีทไปตลอดเลยนะคะ ค่ะแล้วในคลิปนี้พอพี่อีทถ่ายทุกคนดูหน้าและแววตาและรอยยิ้มของเจ้าลูกชายฉันสิคะคือตะมุตะมิน่ารักมากคือเห็นแล้วอยากโผล่เข้าไปกอดลูกมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คือหนูน่ารักอะไรเบอร์นี้ล่ะครับ แล้วพอตอนพี่อีทถามว่าเอาตัวไหนกลับบ้าน แล้วน้องก็ตอบว่าเอาสองตัวเลยกึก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 แล้วก็กอดน้องหมาสองตัวไว้แนบอก คือน้องเบลลี่ก็ดิ้นใหญ่ ส่วนน้องคาเทียคือมีแหงนหน้ามองป๊าป๊า แล้วไบรท์ก็ก้มมองลูกสาวจนปากแทบจุ๊บกับลูกสาวเลยทีเดียว คือน่ารักมาก น่ารักเกินเบอร์จริงๆ คือน้องคาเทียต้องรักและเชื่อใจป๊าป๊าไบรท์มากแน่ๆ เพราะถ้าน้องหมาแหงนหน้ามองคนที่อุ้ม นั่นหมายความว่าน้องหมาเขาเชื่อใจคนคนนั้นมากๆ คือถ้าน้องคาเทียรักและเชื่อใจป๊าป๊าไบรท์มากขนาดนั้น แสดงว่าต้องเจอกันมาแล้วมากกว่าสองครั้งแล้วแน่ๆค่ะทุกคน ค่ะ ในระหว่างที่เจ้าคนพี่เล่นกับลูกๆอยู่ เจ้าคนน้องจะต้องนั่งมองและนั่งยิ้มอยู่แน่ๆ เพราะตอนที่เจ้าคนพี่ตอบพี่อีทว่าจะเอาสองตัวเลย น้องมีการเหลือบไปมองอีกฝั่งหนึ่งด้วย งั้นแสดงว่าเจ้าคนน้องต้องนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆแหละค่ะทุกคน โอ้ยคู่นี้มันยังไงนะ ถึงจะไม่ออกสื่อให้เห็นพร้อมกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันทุกที คือถ้าถ่ายวินไบรท์ก็จะอยู่หลังกล้อง แต่ถ้าถ่ายไบรท์วินก็จะอยู่หลังกล้อง คือเขาไม่เคยห่างกันจริงๆนะคะทุกคน ค่ะ แล้วที่ไบรท์ตอบพี่อีทว่าเอาสองตัวเลยเนี่ย คือจะพาลูกเขาไปอยู่บ้านทั้งสองตัวแบบนี้ คงจะหวังได้ป๊าป๊าเขาไปอยู่บ้านด้วยละสิใช่ไหม ไปเถอะลูก บ้านเสร็จเมื่อไหร่ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันหมดนั่นแหละ คือตอนนี้บ้านน้องยังรีโนเวทไม่เสร็จค่ะทุกคน ถ้าเสร็จแล้วน้องได้ย้ายเข้าไปอยู่เมื่อไหร่ เรามีหวังได้เห็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกอีกสามตัวแน่ๆค่ะ เพราะการได้ถ่ายรูปกับลูกๆพร้อมหน้าพร้อมตาน่าจะเป็นความฝันอย่างหนึ่งของน้องไบรท์เลยค่ะทุกคน เพราะน้องเคยกดเฟซโพสต์นี้บน Twitter ด้วยค่ะ คือในรูปน้องแมวกำลังเซลฟี่กับน้องหมาอีกสองตัวอยู่ค่ะ แล้วมีแคปชั่น Family Selfie อย่าบอกนะว่าอยากให้อาเมะถ่ายเซลฟี่กับน้องเบลลี่และน้องคาเทียแบบนี้บ้างอะ โอ้ยความฝันของคนเป็นพ่อที่อยากให้ลูกๆเข้ากันได้ และอยู่ด้วยกันได้แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันแหละเนาะทุกคนเนาะ แต่ก่อนอื่นแม่ว่าหนูกลับไปเคลียร์กับลูกสาวก่อนไหมลูก คือมานัวเนียกับลูกๆทางนี้ ลูกสาวอยู่บ้านไม่งอนไปแล้วเหรอป่านเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยน้องยิ่งงอนบ่อยอยู่ด้วย เคลียร์กับลูกสาวให้ได้นะครับ แต่ถ้าเคลียร์แล้วลูกสาวไม่ยอมฟังจะให้แม่เขาไปเคลียร์กับลูกก็ได้นะ เพราะดูท่าลูกสาวจะเชื่อฟังแม่มากกว่าพ่ออยู่นะแม่ว่า ค่ะ หลังจากนั้นน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยหล่อมาก คือเสื้อก็สวย คนก็หล่อเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ พอน้องอัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี น้องก็ได้แชร์โพสต์นี้ไปที่สตอรี่ของเพจ Astro Stuff ของน้องด้วยนะคะ แล้วพี่อีทก็ได้แชร์โพสต์ของน้องไปลงที่สตอรี่ ไอ จี เช่นกันค่ะ คุณแม่ของน้องเองก็ได้แชร์โพสต์ของน้องไปลงที่สตอรี่ ไอ จี เหมือนกันค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่เพจ Astro Stuff ของน้องบน Twitter ด้วยค่ะทุกคน แล้วน้องก็ใช้แอคของตัวเองรีโพสต์นี้ของเพจด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนะ น้องใช้ iPhone ไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนน้องก็อัพรูปลงเพจด้วย iPhone แล้วทำไมโพสต์นี้ของเพจถึงโพสต์ด้วย Android ล่ะคะทุกคน ปกติเพจน้องก็จะเป็นคนเล่นเองไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็นโพสต์ด้วย Android ล่ะ หรือว่าแอดมินของเพจเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของโทรศัพท์ Android หรือเปล่าคะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นน้องไบรท์ก็ได้มาโพสต์ทวิตบอกทุกคนว่า Good Night เดี๋ยวนะคะ เนี่ยน้องใช้ iPhone จริงๆด้วย แล้วเมื่อกี้ทำไมที่โพสต์ของเพจถึงเป็นโพสต์ด้วย Android ล่ะคะ งั้นแสดงว่าคนที่โพสต์เพจเมื่อกี้ไม่ใช่น้องจริงๆด้วย แล้วเป็นใครกันแน่ คือถ้าเป็นเจ้าคนน้องโพสต์จริงๆ แสดงว่าธุรกิจของพวกเขากลายเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆแล้วล่ะคะคุณขาค่ะ พอน้องมาโพสต์บอก Good Night บ้านเบสของน้องก็มาเม้นว่านอนแล้วจะเจอไบรท์ในความฝันไหม แล้วน้องก็มาตอบด้วยไฟล์คลิปนี้ค่ะทุกคน แหมไม่อยากเจอแฟนคลับในฝัน แล้วอยากเจอใครในฝันจ้าพ่อหนุ่ม ถ้าอยากเจอกระต่ายไม่ต้องรอเจอในความฝันหรอกนะ แค่นอนตะแคงข้างก็เจอแล้วละมั้งแม่ว่าจริงไหมคะทุกคน ค่ะ และวันนี้มีพี่นักข่าวคนหนึ่งที่เขาเคยร่วมงานกับน้องทั้งคู่ เขาพูดว่าเวลาอยู่ในกองถ่ายน้องไบรท์จะไม่ค่อยเล่นกับคนอื่น ไบรท์จะเล่นเฉพาะกับน้องวินเท่านั้น โอ้ยหนูลูก หนูไปแสดงอาการคลั่งรักน้องให้คนอื่นเขาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ คือไอ้การที่พวกเราพูดว่าเขาสองคนไม่เคยห่างกัน มันคือเรื่องจริงค่ะทุกคน เพราะนี่ก็เป็นคำยืนยันจากคนที่ทำงานกับน้องทั้งคู่ คือถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าเจ้าแฝดของเราตัวติดกันตลอดจริงๆ เชื่อละว่าไบรท์ก็คือเปิดใจให้เจ้าคนน้องเข้ามาในโลกของตัวเองแบบเต็มๆจริงๆ เพราะถ้าตอนอยู่ในกองพี่ไม่เล่นกับคนอื่น แต่เล่นกับน้องคนเดียว แสดงว่าในโลกของไบรท์มีแค่น้องวินจริงๆค่ะทุกคน คือไม่ใช่ว่าน้องไม่คุยกับคนอื่นนะคะ น้องก็คุยได้กับทุกคน ให้ทุกคนถ่ายรูปได้ปกติ แต่เวลาจะเล่นกันแบบสนิทชิดเชื้อ ก็จะเล่นกับน้องแค่คนเดียว อย่างว่าแหละค่ะทุกคน คนสำคัญของใจก็ต้องมีได้แค่คนเดียวเท่านั้นจริงไหมคะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟินกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ค่อยมาฟินกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ